สวัสดีครับ นี่คือควันหลงมวยไทย7สีอาทิตย์ที่ 15 มกราคม หายไปหลายอาทิตย์นะควันหลงอาทิตย์นี้กลับมาแล้ว บทวิเคราะห์มวยไทย7สีโดยหงแดงอาทิตย์นี้เกือบพะโลเจ๊ก พลาดไปที่คู่เอก คู่เอกถ้ามาก็พะโลเจ๊กพอดีคู่เอกไม่มา แต่ก็ไม่เป็นไร FC หงแดงคงอยู่ดีมีสุข บทวิเคราะห์มวยไทย7สีวันนี้ขอบคุณ FC นะเข้ามาชมอย่างอุ่นหนาฝาคั่ง ทั้งบทวิเคราะห์มวยไทย7สีช่างก่อนชก คอมเมนต์มวยรอบปูนเสือใครคือตัวเต็งใครคือตัวเกรงขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่เข้ามาชมอย่างอุ่นหนาฝาคั่งมาด้วยพลังศรัทธา ก่อนเข้าควันหลงนะ แล้วก็ผลการแข่งขันมวยไทย7สี ขอบคุณ FC นะคุณพี่ศักดิ์สิทธิ์ร่มวาปี ทักเข้ามา หงเขียวเกี่ยวซับ คนหลงมวยไทย7สีโอ้ขอบคุณมากๆอากิโกะขอทีเด็ด2ตัวจัดให้อ้วนดำขอ2ตัวจัดไป เชฟต้อมวันนี้ต้องเข้า4ตัวแน่ๆขอบคุณครับขณะที่สังวานขัดแป้น ส่งลำไยมาให้พร้อมขอทีเด็ดจัดไปสังวานขัดแป้น2ทีเด็ด โอ้โหวันนี้ขอบอก2ทีเด็ดเนี่ยถือว่าแน่นอนจริงๆนี่คือ FC ที่กรุณาทักสอบถามเข้ามา ที่มีชื่อยืนยันตัวตนนะส่วน FC ท่านอื่นๆทักเข้ามาเยอะ แต่ ที่โชว์นะโชว์เป็น user ไม่สามารถบอกว่าใครได้อ๋ออีกคนหนึ่งขอบคุณคุณกิตติศักดิ์ใจกล้านะ FC เพชรบุรีนี่ FC ตัวยงขอบคุณ PL บูนที่ติดตามตลอดโอ้โห มาที่มวยไทย7สีอาทิตย์ที่15มกราคมคู่หนึ่งนะอุ้ยเสี่ยวป้อเจอฤทธิชัย วันนี้หงแดงให้รองไปที่ฤทธิชัยมองว่าฤทธิชัยเนี่ย อาวุธดูหลากหลายกว่านะ ขณะที่อุ้ยเสี่ยวป้อเนี่ย ดูโฉงฉางไปนิดวันนี้ หงแดงให้รองไปที่ฤทธิชัย แล้วก็เป็นไปตามเป้าวันนี้ฤทธิชัยโชว์นะการออกแข้งซ้ายหน้าถือว่าดีมากลำตัวของอุ้ยเสี่ยวป้อนี่แดงเป็นปื้นเลย สุดท้ายเบียดชนะคะแนนอุ้ยเสี่ยวป้อได้แบบสนุก วันนี้หงแดงให้รองไปที่ฤทธิชัยเข้าแล้วตัวที่หนึ่ง ส่วนคู่สองแมมมอสสอสละชีพเจอกับแมนสิทธิ์เจนิม วันนี้หงแดงให้อยู่ไปที่แมมมอส แมมมอสต่อให้ต่อแมมมอสรองให้รองเลย รองทับต่อทับไปเลยวันนี้มั่นใจมากๆนอกนะดูดีกว่าในนี่ กินหมดทุกอย่างเลยที่สำคัญนะวันนี้แมนสิทธิ์เจนิ่มไม่สู้ใน วันนี้เห็นในเหมือนเห็นระเบิด สุดท้ายโอ้โหแพ้คะแนนขาดลอยอ่ะ 50-46 เพิ่งเคยเห็นเนี่ย ขาดลอยขาดเป็นแบบวิงวิงเลย 50-46 นี่คือตัวที่สองที่หงแดงชี้ให้ FC นะเข้าที่แมมมอสมาถึงคู่รองคู่เอกนะ เพชรมงคลศูนย์กีฬาห้วยต้มเจอเจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัยโอ้โห วันนี้ขอบอกว่าเพชรมงคลเนี่ย แกร่งทั่วแผ่นมวยเคยชนะ มาเจอนักชกรุ่นพี่อย่างเจ้าอินทรีวันนี้ไม่มีกลัวไม่มีตกใจเลย ดักบวกหมัดบวกศอกหูแลกกันสนุกแล้วคู่นี้เป็นคู่ดูเดือดประจำสัปดาห์ด้วย ถือว่าเป็นคู่ดูเดือดนะ ได้รางวัลตอบแทนเป็นคู่ดูเดือดประจำสัปดาห์ หงแดงให้เข้าไปที่เพชรมงคล เพชรมงคลเป็นต่อให้ต่อเพชรมงคลเป็นรองให้รอง วันนี้เพชรมงคลทำได้ดีจริงๆสุดท้ายนะชนะเจ้าอินทรีเกียรติเจริญชัยขาดลอยท้ายๆ 49-48 มาถึงคู่เอกเพชรมรกตเจอพันศักดิ์ เมื่อเช้านี่บอกว่าเพชรมรกตวันนี้หน้าตามาดีมากใสปิ้งเลย แต่ปัญหาของเพชรมรกตคือหายไป5 เดือน หายไปพร้อมกับอาการบาดเจ็บกลับมาเที่ยวนี้ยืนระยะได้ไหม ถ้าทำได้ก็ได้เบียดได้บทขณะที่พันศักดิ์วันนี้หงแดงมั่นใจมาก พันศักดิ์นี่นะดีกว่าทุกอย่าง พลาดอย่างเดียว ยกสี่โดนแข้งซ้ายเตะเข้าเนี่ย ข้างๆลำตัวเนี่ย กึ่งก้างคอกึ่งลำตัว โอ้โหเต็มเต็มเลยลูกนั้น จากพันศักดิ์ต่อ2-3-1นะ ข้ามไปอยู่เพชรมรกตเลย ข้ามไปอยู่เพชรมรกตสุดท้าย พันศักดิ์แพ้คะแนนอย่างน่าเจ็บใจวันนี้ดูเตะขาต่อยหมัดเตะขาต่อยหมัดเพชรมรกตจะไปอยู่แล้ว แต่พันศักดิ์ไม่ต่อเนื่องถ้าต่อเนื่องวันนี้มองว่าเพชรมรกตเสร็จ นี่คือบทวิเคราะห์มวยไทย7สีโดยหงแดงวันนี้พลาด1คู่เข้า3คู่แต่ขณะที่พลาด FC หงแดงคงอยู่ดีมีสุข FC หงแดงนะ ทักเข้ามาหาหงแดงต่อไปเนี่ยพิมพ์ชื่อด้วยอย่างเช่นคุณพี่ศักดิ์สิทธิ์ร่มวาปีเนี่ย หงเขียวเหนียวเกี่ยวซับเนี่ย นี่ถือว่าพิมพ์ชื่อมันจะโชว์ถ้ามาอย่างอื่นนะมันจะขึ้นเป็น user จะทำให้หงแดงไม่สามารถทราบว่า FC หงแดงแต่ละคนมาอย่างไรอ๋อคุณนพฤทธิ์อีกคนหนึ่ง FC จากลำปางนะขอบคุณมากๆที่ติดตาม นี่คือ FC ที่เข้ามาดูบทวิเคราะห์มวยไทย7สีเข้ามาดูช่างก่อนชกมวยไทย7สี ขอบคุณทุกคำติชม FC ทักเข้ามาได้ นี่คือหนึ่งกำลังใจของคนทำงานมาด้วยความเชื่อมั่น บทวิเคราะห์มวยไทย7สีของหงแดง ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เข้ามาดูเข้ามาสืบเสาะหาข้อมูลถ้าไม่พอใจก็ดูคนอื่นประกอบด้วย เพื่อจะได้ข้อมูลหลายๆด้านเพื่อนำไปประกอบการต่อสู้ แล้วที่สำคัญเมื่อเข้าถูกอย่าลืมบังเอาสองข้าง หงแดงปรารถนาไม่อยากให้ FC หงแดงต้องเจ็บเนื้อเจ็บตัว เมื่อเข้าถูกบังเอาสองข้าง อย่ารักตัวใดตัวหนึ่ง วันนี้ หมดเวลานะก่อนจากการหงแดงขออวยพรให้ FC หงแดงทุกคน เฮงเฮงรวยรวย ถูกหวยรวยเบอร์วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ